สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับผม
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับยินดีเข้า
ครับ
Wow.
รู้จักกับ
ครับ
สื่อสารเกี่ยวกับตัดผม
ครับวันนี้ผมก็มาตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ
มาตัดผมเรียบร้อยแล้วเออตัดเรียบร้อยครับดูทรงเขาเรียกทรงทรงลิง
เนี่ยดูทรงนะครับ ทรงลพบุรี
ทรงลิงลพบุรีครับ
ทรงทรงลพบุรีเนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าเข้าใจ
Wow.
ครับ
ทรงนี้แล้วก็คือจริงๆก็เป็นเปิดข้างธรรมดาแหละแต่ว่าหลังลองทรงแต่ให้ยาวหน่อยเบอร์สอง
เปิดข้างธรรมดา หลังรองทรง แล้วก็ทำให้ตรงกลางมันแหลมๆขึ้นไปเนาะ
ครับ ให้ตรงกลางแล้วเลย
เอาพูดภาษาโคราชดีกว่าเนาะภาษา
ภาษาโคราชนี่คือหมายความ
บ้านเอง
Wow.
ว่าให้ตรงกลางนี่มันยาวประมาณสามนิ้วสองนิ้ว
อืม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 
เอาสามนิ้วสองนิ้ว
วันนี้ก็ได้แวะมาเยี่ยมอาจารย์กันงาที่บ้านเด้อ มาแวะมาเยี่ยม
ก็คือสวัสดีครับสวัสดีก็ยินดีที่ยินดียินดีที่รู้จัก
สวัสดีอาจารย์กันงาแล้วสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกเลยนะครับสวัสดีทั่วโลกเลยครับผม
ทีนี้ เรื่องของเรื่องก็คือผมอยู่ธรรมชาติ
เนี่ยเนี่ยผมอยากให้ดูว่า สถานที่บ้านอยู่ร้านตัดผมนี่นะครับของอาจารย์กันงา
ร้านตัดผม ครับ ครับ
ทำไมต้องใช้ไอ้นั่นไปตั้งนะเขาเรียกอะไรนะที่ดักไส้อ่ะ
รอบ รอบแล้วก็ไซ
Wow.
อ๋อข้างบนเขาจะเรียกรอบนี่
คือ ข้างบนเรียกไซข้างล่างเรียกตุ่ม
อันไหนที่เป็นรอบ
อันอันไซนั่นข้างบนอันตุ่มอันตุ่ม
อันไส้ข้างบนเนาะไม่มีรอบนี่
อันตุ่มนั่นเป็นตุ่มดักปลาไม่มีเกล็ดรอบไม่มีรอบมันจะเป็นอีกแบบนึง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออันตุ่มดักป่าไม่มีเกล็ดนี่ผมไม่เคยเห็นสักทีเขาเอาไปดักยังไงครับ
คือไอ้ตุ่มดักปลามีปลาไม่มีเกล็ดนี่คือเป็นเป็นทำด้วยลำไม้ไผ่ทำไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาจักจักแล้วก็สาน
ครับ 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 อื ม อ๋อ
สานให้มันสูงประมาณเสมอปากจากตีนเราเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ใส่งา
ครับ ครับ แล้วเวลาไปดักอ่ะเวลาไปดัก
เวลาเอาไปดักเขาก็ไปวางก็ฝั่งแม่น้ำมูล
อืม ครับครับ
วางฝั่งแม่น้ำมูลแล้วเขาจะขุดหลุมข้างฝั่งให้เป็นเบา
ครับ
ให้เป็นเบาเสร็จแล้วก็เอาตุ่มไปวางแล้วก็เอาปวกเอาปวกเอาดินหุ่นเอาเศษเดือนหรือว่าเอาเหยื่อเมนเมนใส่เข้าไปในนั้น
ครับอืม เอาเอาใส่เข้าไปนี่ แล้วป๋ามันจะไปอยู่ยังไงล่ะเวลามันเขา
ปลามันก็หากินอยู่ในมูลทั่วไป
แล้วมันก็จะมาเขาอยู่นี่นี่มาหากินเองนี่
มัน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 มาหากินแล้วมันก็มาเห็นมันไม่ได้กินเหยื่อ
อ๋ออ๋อได้กินเดียวมันก็เขามาเนาะมันก็เขามา
มันได้กิน เออมันได้กินแล้วมันก็เข้าไปมันมีงางามันจะมีสองชั้นงาที่หนึ่งสามเหลี่ยมงาที่สองงาสามเหลี่ยมตั้งก็สามเหลี่ยมนอน
เออ ครับ ครับ ครับ
สรุปว่า
โอเคเลย
พอพอป๋าเข้าไปแล้วมันจะเข้าไปสามเหลี่ยมนอนแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นสามเหลี่ยมตั้งแล้วมันก็เข้าไป
เยี่ยม อืม เอามันก็ไปคาอยู่ตรงนั้นเลยไปติดมันออกไม่ได้
มันก็ไปฆ่ามันก็ออกไม่ได้
มันถอยหลังก็ไม่ได้ไอ้พวกนี้
เพราะ ไม่ได้เพราะมันมี
ไอ้พวกนี้มันดื้อนี่ป๋านี่มันจะดื้อนี่
มันไม่ มันไม่ใช่ดื้อมันหากินหากินหากินเหยื่อ
ไม่มันดื้อบางทีมันดันหนาอย่างที่มันถอยหลัง
ดันดัน เออมันเข้า
ถ้ามันถอยหลังไม่เป็นมันก็ออกไม่ได้
มัน มันถอยไม่เป็นมันถอยหลังไม่เป็น
<laughs> นั่นแหละก็เรียกป๋ามันดื้อ
ที่นี่
เออ
ไอ้งาของมันนี่คืองาสามเหลี่ยมนอนก็สามเหลี่ยมตั้ง
ครับ ครับ อืม
มาข่มกันไว้มันก็เลยทำเป็นงาโหล่งาขัง
เออมันรอแล้วพอเขาไปปั๊บลูกก็คาอยู่ตั้งเลย
แล้วผมเจออาจารย์ ที่ผมเอามาตั้งกระลานตัดผมนี่คือหมายความว่าเป็นอย่างนี้ว่าผมผมชื่อกันงา
ครับ ดักดัก อาจารย์กันงาอ๋อมีมีงา
Wow.
ผมก็เลยเอา เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านนี่เอามาไว้คือว่า
อ๋ออ๋อนี่ครับนี่ครับ
มีรอบก็ต้องมีงามีไส้ก็ต้องมีงา
มีรอบแล้วมีงาใช่รอบนี่คือรอบโจมตีหรือรอบอะไรหรือเปล่า
มีตุ่ม รอบนี่เป็น
รอบกัดหรือเปล่ามันหมารอบกัดอะไรเงี้ย
รอบกัดนี่คือ
ใช่ไหมครับ
รอบกัดนี่มันก็เป็นโจรเป็นผู้ร้ายเนาะ
เออ อ่าใช่รอบกัดแต่นี่รอบมันไม่ใช่รอบกัดแบบนั้นเนาะ
แต่ แต่ไอ้รอบเนี่ย รอบไปวางในแม่น้ำมูลดักป่าดักไอ้มันก็ไปกันป่าไว้ป่าก็วิ่งเขาก็แค่นั้นแหละครับ
เออ ครับ ใช่โอ้มันรอบแบบนี้ไอ้ผมได้ยินคำว่ารอบรอบทีแรกผมก็คิดว่าอะไรโจรเลยอะไรมันมาลอบทำลายมาลอบ
มันเป็นอย่างนั้นภาษาไม้มันหลอก มันอันหนึ่งรอบรอบขโมยของรอบมา
อืม อ่า
รอบมาขโมยรอบมาขาแต่
แต่บ้านเรานี่มีมีดอกเนาะ
มีมี
นี่อยู่สบายงี้มันจะไม่มีดอกบ้านดงใหญ่หมู่บ้านดงใหญ่สบาย
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าผมเนี่ยผมเชื่อกันงาเนาะกันงาก็คือ
ครับ
กันเอาไว้แต่มีดกับปืนเนี่ยกันมีได้
อืมกันได้แต่งา
กันได้แต่งาช้าง
<laughs> กันได้แต่งาเดี๋ยวนี้ช่างมัน
Wow.
เออ
ไม่มีเลยเด้
ช้างมีมีมันก็เลยไม่เลยก็เลยไม่มีอันตราย
ช่างมีน้อยเลยแต่ตอนนี้ เพราะสมัยก่อนช่างมีหลายใช่ไหม
<laughs> ช้างมีลายกันงา
ก็เลยต้องกันงา คือพ่อรุ่นพ่อเรานี่บอกชื่อกันงาเนี่ยกันกันงาช่างกันงาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เนาะ
อืม อืม ใช่ มีดปืนกันมีได้ดอก
โอ้ปืนกันไม่ได้โอ้ผมเพิ่งรู้ตอนนี้เองครับผม
อืมที่มีทำที่ ที่มา ที่ ที่มาของเรามันจะมีที่มีไอ้เศษผม
ครับ แล้วแล้วไอ้เศษอันเนี้ยผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเก็บแบบนี้ครับเศษ
คือธรรมชาติของคนนี่มีธรรมชาติของมันอยู่ว่า
เศษอันเนี้ย ครับ อืม
เส้นผมอยู่บนหัวนี่
เดี๋ยวผมขอดูเส้นผมด้วยนะครับนี่ครับ
อืม เส้นผมอยู่บนหัวนี่มันเป็นของสูงเนาะ
เส้นผม ครับ
พอเองตัดมันหล่วงลงมา
Wow.
ครับ
พื้นดิน
ครับครับ
ก็ธรณีนี่นี่เป็นพยานพอมันหล่วงลงถึงธรณีแล้วก็จะเอาไปเผาไฟมันก็ไม่ใช่
เขาจะเอาไปเผาไฟกันหรือยังไง
เขาจะเอาไปเผาไฟ
ผมไม่รู้นะว่าช่างตัดผมแต่ละที่เขาเอาไปทำลายที่ไหนหรืออะไร
ถังขยะเอาไปทำลายทิ้งแต่แต่ทางร้าน
อ่า
Wow.
กันงาตะอ่อนนี่
ในความเชื่อของอาจารย์กันงาจะเก็บอย่างนี้เพื่อที่จะปลูกต้นไม้นี่
เอามาเก็บไว้ เอา อ่าเอาเส้นผมไปใส่กระถางบ้างใส่ต้นไม้บ้างไปปลูกต้นไม้เจริญงอกงามสำหรับคนที่มาตัดผม
อืม เป็นปุ๋ยเป็นอะไรเออ ครับ ก็ก็ไม่ได้ว่าใครนะว่าว่าว่าใครจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาเนาะ
ไม่ว่าใครไม่ว่าเออ แต่ของผมเนี่ยเอามาเอามา
ของเราจะทำมาแบบนี้
เอามากองไว้ก็เวลากวดผมกวดืไอมาก็เอามาใส่ไว้ใส่ไว้แล้วก็เอาต้นไม้เช่นว่าเขียวพันปี
อ ม อ่าครับ เอาวันนี้รู้สึก
อืม
จะมีลูกค้ามาแล้วนะนั่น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 อยู่หน้าประตูนั่นนั่น
ไหน เออ ไหนเอ่ย
นั่นยังไงไกลนะ
ลูกค้าโอ้อันนี้ผมเลี้ยงไว้ประมาณร้อยก้ว่าตัว
โอ อ๋อตอนนี้อาจารย์เลี้ยงไว้ลอยกว่าตัวเนาะ
ร้อยกว่าตัวครับ
ลอยกว่าตัว
จะดูได้เลยว่ามีอยู่ในบ้านนี่ประมาณ
อันนี้ถ้าพูดตามลิงจริงแล้วก็คือความสุข
ความสุข
ความสุขของอาจารย์กันงาก็คือ
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่อ่า
Wow.
แล้วก็ผสมไก่
ผมอยากรู้จริงๆว่าความสุขคืออะไร
ความสุขคือการผ่อนคลาย
ความสุข คือไม่ดิบ
คือไม่ดิบเอาไปคน
<laughs> ความสุขก็คือไม่ดิบ
ความสุขคือไม่ดิบเพราะว่ามันเขียวอยู่
เหมือน เออใช่
ถ้ามันสุกมันก็เหลือง
ถ้าสุกก็จะเหลือง
ถ้าสุขในใจคน
เหมือนมะม่วงอ่ะนะเหมือนมะม่วงเนาะ
ถ้าถ้า ถ้าสุขในใจคนก็คือเขาห้องน้ำ
อืม
เขาห้องน้ำทำไมถึงว่าสุข
ความที่สุขที่สุดของคนอยู่ตรงไหน
ความสุขที่สุดของคนนี่อยู่ในห้องน้ำแหละอืมคือเหตุผลเราเจ็บ
เออ เออ อัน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 นี้มันหมายถึงยังไงผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมเห็นเขียนอยู่หน้าห้องน้ำทุกที่สุขาอยู่หนใด
เราถูก อันนั้นอันนั้นคือความสุข
ถูกไหม เออคือความสุข
เราถูกอยู่
ถ้าคนปวดขี้ปวดเยี่ยวเนี่ยเอาท่าน
เราถูกอยู่ถูกไหม
จะถูกไหม
ถูกไหม
มีมีมีใครคิดว่าปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วมี
Wow.
ถูกไหม
ความสุข
ถูกไหมมันไม่มีความสุขดอก
แล้วทีนี้เวลา
ไปเข้าห้องน้ำ
เอ็งไปเข้าห้องน้ำผมไม่เข้าห้องน้ำปั๊มนะบางที
เออห้องสุขา
ห้องน้ำปั๊มมันมีอยู่สองห้องที่นี่มันมีคนอยู่ตั้งสองห้องเอ็งก็ปวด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 หนักเลย
ครับ เมื่อ พอไปเข้าปุ๊บ สุขาอยู่หนใดมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
มันเข่าไม่มันเข่ามีได้มันก็คือมีมันจะออกเดี๋ยวที่นี่มันมีความสุขไหมล่ะนี่ท่าน
มันไม่มีไม่มีทุก
ตอนนั้นจะมีความสุขไหมเราบอกว่าโอ้ยห้องน้ำก็ไม่มีเลยตอนนี้ห้องน้ำก็ไม่มีเลยเขามีได้
เออไม่มี มีได้
แต่เอ็งมันปวดใหญ่เลยทีนี้
ที่มาของมันความสุขคืออะไรความสุขคือ
อืม
Wow.
ถ้าว่าทางภาษาบาลีก็อายตนะภายนอกอายตนะภายในแต่ผมอธิบายนี่
อื ม
Wow.
คืออายตนะภายในอายตนะภายในคือความสุขอยู่ที่ห้องน้ำนี่ครับคือเหตุผลของผมเ
อืม อ่าอ่า เหตุผลของ
Wow.
ดี๋ยวจะไปเข้าใจผิด
อาจารย์อ้อนกันงาอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ
ความ ความรู้สึกส่วนตัว
ความรู้สึกส่วนตัว
ความคืออายตนะภายในนี่คือสุขอยู่ที่ห้องสุขาเพราะเรา
ครับ อืม
เรามีอยู่ในท้องเราเนี่ย
ไล่ถ่ายท้องอ้าวผมผมพูดจริงๆนะเวลาเขียนงานเหมือนผมเขียนเพลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เราทุกข์มาก อืม ครับ
ถ้าตอนที่ใกล้ๆที่ไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็มีความสุขถ่ายว่าโอ้ยมันคิดแล้วมันโล่งนะมันคิดเพลงออกมาได้หลายเพลงมันมองเห็น
เออ ว่ามัน มันมองเห็นอายตนะภายในทีนี้อายตนะภายนอก
ใช่ อืม
ความสุขคืออะไรอายตนะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ
Wow.
จิตเจตสิกจิตเจรุนิกังรูปังนิมิตังเนี่ย
อืม
Wow.
คือ
ครับ
อายตนะภายนอกมี
ครับ
หนึ่งเห็นความความสวยเขาเดินมาก็ว่าความสุข้
โอ ยสวยอะไรเงี้ย
เออสุขอ่าที่นี่
มีความสุข
ไปเห็น
มีความสุขเห็นของสวยงาม
Wow.
เออไปเห็นผลไม้งามโอ้ยน่ากินคือที่อร่อยแล้วก็มีความสุข
อืมน่ากินน่ากินอ่านั่นคือความสุข
ที่นี่จะไปเห็นเป็นไก่ชนโอ้เขาชนกันโยนบาป
ความสุขอันนี้มันใช่ความอยากไหมผมว่า
อันเดียวกัน
มันเป็นความอยากเนาะแต่มันเป็นความสุขของความอยาก
อันอยาก อันเดียวกันเขาเรียกอายตนะภายนอก
อืมมันเป็นความสุขทางโลกเนาะเป็นความสุขทางโลกไม่ใช่ทางธรรม
อืม ครับทางทางโลก ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
เป็นเหมือนกันหมดแม้แต่ผมก็เป็น
เออ แม้แต่ฝรั่ง
ใครก็เป็น
Wow.
ได้เมียฝรั่งก็ยังเป็นขึ้นต้นฝรั่ง
อ๋ออ๋ออาจารย์ อาจารย์นี่เป็นผัวฝรั่งใช่ไหม
พูดไปแล้วพูดไป พูดไปแล้วใช่เพราะว่า
ไม่ใช่อาจารย์เป็นผัวฝรั่งใช่ไหม
พอไปขึ้นต้นฝรั่ง
อ๋ออาจารย์
แล้วก็มีความ
Wow.
มีเมียเป็นฝรั่งแล้วผมพูดจริงๆอยู่อยู่จังหวัดไออยู่อยู่ประเทศไหนอยู่ประเทศไหน
สุขเออมีเมียเป็นฝรั่ง แล้วก็มีความสุข อยู่ มันอยู่บ้านดงใหญ่นี่แหละครับ
อ๋อฝรั่งอยู่บ้านดงใหญ่
ครับมันเป็นต้นมัน
อ๋อต้นฝรั่ง
เองไปขึ้นเองมีความสุขอืมเขาว่าเมียฝรั่งก็เข้าใจว่ามันเป็นต้นไม้
อ๋ออาจารย์ไปทำยังไงกับฝรั่ง
ไปประโอบประโอบประโอบขึ้นไปจะไปเอาหน่วยมัน
พออบแล้วก็ไถ ไถจะเอาหน่วยมันนี้แต่อันนี้คือต้นฝรั่งใหญ่
เออจะเอาหน่วยมัน ครับเขาเลยเขาว่าได้เมียฝรั่งว่ะ
อย่างนี้เองที่คุณ
Wow.
ยังไง
โชติไม่พาไปที่บ้าน <laughs> คุณโชติมีฝรั่งอยู่หลายต้น ผมก็กลัวว่าฝรั่งบ้านคุณโชติจะตาย
ก็กลัว กลัว กลัวแต่อ่อนกินไปเอาฝรั่ง
<laughs> นี่แหละครับ
ที่มา
อาจารย์อ่อนอาจารย์อ่อนมีเมียฝรั่งหรือเป็นผัวฝรั่งคือตรงนี้เองแต่พูดฮาๆนะ
เขาเขา เข้าใจผิด
พูดฮาๆนะ
จริงๆเนี่ยอายตนะภายนอกแล้วแต่จะปรุงแต่งเอาถ้าอายตนะภายในเออจิตเจตสิกเจรุนิ
อืม อืม
Wow.
จิตตังกังรูปังนิมิตตังนิมิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ครับ ครับ นี่เอาแบบ
รูปัง
Wow.
วิชาการนะครับเอาแบบวิชาการ
ไม่ใช่ พูดให้ฟังว่านี่คือที่มาของที่มาของ
นะครับ
ช่างตัดผมตาอ่อนดงใหญ่เนี่ย
ครับ
ว่าอยู่แบบโดยธรรมชาติอยู่เพื่อชีวิตอยู่เพื่อที่ว่า
อืมนี่ครับดูธรรมชาติดูธรรมชาติครับที่บ้านนี่ครับ
มีความสุข ดูธรรมชาติมีความสุขมีไก่มีสุ่มไก่มียุ้งข้าว
มีเลี้ยงไก่มีไก่ชนมีเลี้ยงไก่อ่าเนี่ย
มีข้าวอยู่ในนาทำนากินเอง
เอ่อทำนาทำนากินเองนะครับทำนา
แล้วเงินเดือนเนี่ยไม่ต้องเอา
ใช่แต่ถ้าเขาจะให้เงินเดือนจะเอาไหมนี่ตอนอายุหกสิบเนี่ยเขาจะให้เงินเดือนเนี่ย
อืม ไม่เอาแล้วแต่จะให้อืม คืออันนั้นเขา
จะมีเงินเดือนนะนี่
ตามอายุไขเขาก็ให้จริงแหละเขาจะให้เดือนกันยานี่แหละจะถึงเดือนกันยานี่มันก็มีความสุขมากสำหรับ
เออเขาจะ มีความสุขไหมล่ะ มีความสุขไหมเราที่ได้เงินเดือน
สำหรับ
แต่มีความถูกว่า
รัฐ
<laughs> ที่แก่ไปอีกหรือเปล่า
ความทุกข์นี่คือดูเถอะครับ ไอตอนแรกก็เป็นหนุ่ม
อืม
ก็ว่าเอาไว้อย่างนี้มันดี
แต่ผมขอขออย่างหนึ่งนะ
ขออะไรครับ
เพราะว่าในการให้เงินเดือนเนี่ยอายุหกสิบก็ได้หกร้อยเนาะ
ครับมาเลยหกร้อย
แต่ทำไมหกหกสิบเอ็ดทำไมมีให้หกร้อย หกร้อยแล้วก็สิบบาทหรืออะไรเงี้ย
ขอได้แต่เขาไม่ให้
เขามีให้เด็กก็แม่ผมเนี่ย
เขามีกติกา
Wow.
ตอนนั้นแม่ผมอายุยังมีแปดสิบเลยก็อยากได้แปดร้อยแกเจ็ดสิบเก้ายังไง
เขามีกติกาเขาเขามี เขาเขามีกติกาอยู่
แม่ แม่ผมอายุเจ็ดเจ็ดสิบเก้าแล้วแต่
Wow.
ดีใจได้ครับมันดีใจได้ครับวันนี้
ได้เจ็ดร้อย ก็พอได้
ครับ
แปดสิบเต็มก็ได้แปดร้อยดีใจใหญ่เลย
ดีใจได้ครับเพราะว่ารัฐบาล
คนเราจะดีใจหรือเสียใจดีที่เราแก่ไปอีกปีหนึ่งเนี่ย
ดีแก่ไปนิดนึงเพราะว่ารัฐบาลประยุทธ์เป็นรัฐบาลแต่ยังไงก็มีความหวัง
เราไม่พูดถึงอันนี้ก็คือรัฐบาลไหนก็เหมือนกันก็ดีหมดนั่นแหละครับดีหมดแล้วก็ทำไปแล้วเราก็ต้องทำมาหากิน
ไม่พูดเลย เหมือนกันหมดใช่ไหมอ๋ออ่าอ่าอย่างนั้นเอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆอ่าขอบคุณมากๆครับผม
เราก็ทำมาหากินกัน อยู่ในโลกมนุษย์ให้ได้แหละ อ้าวเราพูดถึงเรื่องความสุขกันมันมีอะไรที่จะบอกความสุขครับ
ความสุข มันมีมันมีสุข
Wow.
สุขเมื่อกี้นี่เราไปสามสี่เรื่องแล้วเนาะสุขภายนอกสุขภายในสุขอายตนะมะม่วงสุกก็เขียวก่อน
มะม่วงสุก อ่า
พอเขียวแล้วมันก็สุก
ทุเรียนสุก
ทุเรียนสุกก็มันมีหนามโยนใส่หัวมันก็อร่อย
มันหนามหนามมันจะเป็นไงหนามมันจะเป็นไงมันถึงจะสุกมันจะแยะออกมามันจะสุก
หนามมันแม่หนามทุเรียน เออพอถ้าเขาไปปอกเปลือกขนุนสุกก็
ขนุนสุก เราจะดูยังไงล่ะ
มีหนาม เราก็ดูว่า
มันจะแยะเรื่องหัวมันจะแยะออกมาหรือเปล่า
มัน ไอ้หัวแย่เพราะว่าถ้ามันมีสุกเขาก็เอาไม้ตอกหัวมันเลย
ขนุนสุก ไม่ตอกมันแยะ
เออตอกให้มันแย่
อันนี้ก็ต้องการให้มันสุกนะ
เออต้องการให้มันสุก
เออให้มันสุก
คือขนุนเอาไม้ตอกเข้าไป
แต่มนุษย์ของเราอ่ะความสุขอยู่ที่ไหนผมอยากรู้ความสุขของมนุษย์เราที่สุดแล้วนะนี่พูดเป็นหลักการเด้อ
อืม อันนี้พูดเป็นหลักการเนาะ
เออพูดเป็นหลักการความสุข
เขาเขาเขาว่า
Wow.
อยู่ตรงไหน
สุขอยู่ที่ใจ
โอ้สุขอยู่ที่ใจ
สุขจริงๆอยู่ที่ใจ
นรกอยู่ที่ใจสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ที่ใจแค่นั้นแหละ
นรกอยู่ที่ใจ อยู่ในใจ แค่นั้นแหละ
ความสุขของเราอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าหัวใจเรามีความสุขอยู่ที่ไหนในโลกมนุษย์
ที่นี่ ถูกต้อง
อยู่ที่ไหนใน
อืมถูกต้อง
พื้นปฐพีอยู่ที่ไหนในใต้บาดาลอยู่ที่ไหนในป่าในเขาในอะไร
อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
มันก็จะมีความสุขเนาะ
ที่นี่ที่นี่ความสุขอีกอันหนึ่ง
Wow.
ครับ
แปลงออกไปอีก
ครับ
ถ้าเราเป็นคนนี่เราก็จะคนหมอแกงคนหมอแกงก็มีลอยหมอ
Wow.
อืมอืมอืม
ไอ้สุกก็มีสุกลอยหมอ กินก็กิน
อืม
Wow.
ลอยแกงที่นี่กับอันนี้ก็เป็นความสุขซึ่งในกรุงเทพก็เป็น
ใช่ แล้วมันมีความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
คนที่มีครอบครัวอยู่กับผัวเมียนั้นก็มีความสุข
Wow.
อันนี้ก็
อันนั้นก็มีความสุข
ความสุขเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเด้อ
อีกอย่างหนึ่ง ครับ
ความสุขที่ว่าอยู่ในแสวงหาความสุขบนความสุขนี่หนึ่ง
อืม อืม
เขาด่าว่าบักฮานี่ว่ะเออขอบคุณครับ บักสันดานหมาครับขอบคุณครับเอวไวสีเก่ง
เออ
แล้วก็ด่าไอ้ควาย
จะออกชื่อออกเสือไม่ได้เอาพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดภาษาบ้านนอกภาษาพี่ไม้ควายควายเวลาเขาชอบด่ากันเนาะ
เออพูดภาษาบ้านนอกเออ เออด่ากันอันนี้เราไม่ได้พูดแรงนะครับผม
ไอ้ควายเออ เราก็ เราก็บอกว่าควายขอบคุณครับทำไมล่ะไถนาได้แล้วก็เดินดีแข็งแรงกินยา
อืม
ก็ด่าไอ้เหี้ยโอ้ขอบคุณครับทำไมล่ะ
อืม
ขอบคุณว่าเนี่ยเหี้ยไว้
อันนี้มันเป็นความสุขยังไงอ่ะ
เดี๋ยวความสุขคือเขาด่าแล้วมีเครียดไง
Wow.
อ๋อเราไม่โกรธไม่เครียด
เขาด่าเขาด่าว่าไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่เครียดเขาด่าไอ้ควายก็ไม่เครียดเขาด่าไอ้หมาก็ไม่เครียด
Wow.
อืม
ด่าไอ้หมาก็ทำไมขอบคุณครับที่ด่าผมเป็นหมาเอวไว
Wow.
อืม <laughs> เราคิดเป็นเรื่องดี
ขอบคุณครับ ด่าไอ้ควายก็ขอบคุณครับที่ผมไถนาได้แข็งแรงดีเขาด่าว่าไอ้เหี้ยก็โอ้ยเหี้ยก็
อืม อืม เฮียเฮียมันก็ดีอืม
ก็ขอบคุณครับเองก็ยกมือไหว้เขาแล้วก็บอ
Wow.
เออ
กว่าเหี้ยว่ายน้ำได้ว่าหาปลากินเป็นก็นี่ก็มีความสุขในใจ
เก่ง เออมีความสุขโอ
ความสุขอยู่ใน้ใจครับ
ยผมเข้าใจแล้วครับขอบพระคุณมากเรื่องความสุขมันมีอย่างนี้นะครับผม
ครับ เมื่อความสุขมันมีอย่างนี้
เออมันมีอย่างนี้
ถ้าถ้าถ้าคุณไปไปเอาสิ่ง
ถ้าเราไปคิดอยู่ในหัวใจเราคิดโดยกูโกรธมึงมึงด่ากูกูโกรธกูต้องไปตืบมึงต้องไป
อ่า เขาเรียก
เล่นงานมึงต้องไปฆ่าเขาต้องไปอะไรเงี้ย
อันนั้นนะทุกอริยสัจ
Wow.
มันมันก็จะมีความทุกข์
สี่ ทุกไม่ไม่แสวงหาความสุขบนความทุกข์
อื
คือว่าเป็น
Wow.
ม
ผู้ที่ไม่อาละ
อืม
อรหันต์และก็เป็นผู้ที่มีเจตสิกที่ไม่มั่นคงแต่ยังผม
ครับ ความทุกข์มันก็อยู่แค่นี้แหละเนาะ
ยังผมความสุขอยู่ที่ใจ
แต่ตอนนี้คือเราอยู่ในความสุขในอัตภาพของเราความสุขในความพอเพียงในอยู่ในจุดนี้เรามีความสุขแล้ว
คือ ตัด ตัดผมก็ตัดให้เขาไปถ้าเขามาตัดเขาโล
Wow.
ในในค่าตัดผมของเราเราก็ไม่มีไม่มีค่าตัวนะครับผมใคร
เขามีความสุข ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
Wow.
จะให้เท่าไหร่ก็คนไหนมีน้อยก็ให้น้อยคนไหนมีมากก็ให้มากก็ว่ากันไปเราไม่ได้
ตามอัธยาศัย
ตั้งตั้งตั้งเป็นค่าตัดผมอะไร
ทำไมทำไมตาอ่อนถึงพูดอย่างนั้นก็เหตุผลเพราะว่าเกษียณแล้วแล้วก็หมดวาระแล้ว
อืม
Wow.
อยากให้วิชานี่อยู่คงทนกับโลกสากลไปนานๆ
ครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อ้อนกันงาที่ให้ผมได้ทำคลิปแล้วก็มาลงใน
ครับ ครับ
YouTube นะครับก็ติดตามที่ช่องวันชัยประมูลศรีนะ
ครับ
Wow.
ครับมีวันชัยประมูลศรีแล้วก็วันชัยประมูลศรีหนึ่ง
ครับ ถ้าอยากคุยกับตาอ้อนก็ศูนย์
ครับ
แปดแปด
Wow.
เจ็ดสอง
อ่า
หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าโทรมาแล้วผมก็จะตอบแต่เรื่องทรงผมอย่างเดียวแต่เรื่อง
ครับ ครับ
Wow.
อื่นผมไม่คุย
เรื่องหัวใจแหละครับ
เรื่องหัวใจผมไม่คุย
เรื่องหัวใจถ้าเกิดมีผู้หญิงเขา มาชอบก็อยากจะ เชิญไปอยู่ด้วยหรืออะไรเงี้ยจะ
อยู่ในขั้นอยู่ในขั้นนี้แล้วขอให้ลากก้านตาลไปตามทุ่งนาไปเถอะมันดังอยู่คนเดียวมันดังอยู่คนเดียว
ยังไง อืม มันดังอยู่คนเดียวเนาะลากการตาลไปนี่เนาะ
อย่าอย่า ลากก้านตาลไป
ถ้าลากก้านมะพร้าวมันจะใหญ่ไปนี่
มันมัน
เอามันจะดังต่างกันเนาะ
เออถ้าถ้าจะหาแฟนให้ให้ผมลาการตาลอยู่คนเดียวไปเถอะเพราะว่าผมมีความพอใจตรงนั้น
อ๋อ เออ เรามีความพอใจอยู่ตรงนี้นะเราอยู่ได้นะครับผม
อืม ครับ ครับ ครับ
Wow.
ตอนนี้เราอยู่คือ
มีมีความสุขมีความสุข
ผมว่ามีมีความสุขในความพอเพียงอยู่ในหัวใจของเรานี่แหละ
อืม อ่าในความพอใจครับ
ก็สรุปแล้วว่าคือความสุขมันก็อยู่แค่ตรงนี้แหละเนาะ
อยู่แค่ตรงนี้
อ่า
อืม
ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์อ้อนกันงาเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับความสุขนะครับผม
โอเคครับโอเคครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่า